สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส รองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ จากนั้นเมื่อถึงเวลาสว่าง ผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าโดยประธานผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง ประจำเดือนนี้คือ กัลยาณมิตรอำคา สระทองเทียน ได้นำขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยกัลยาณมิตรอำคา สระทองเทียน เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมาจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิตมหาสมบัติ โดยกัลยาณมิตรอมรรัตน์ ระวาดชัย และกัลยาณมิตรมะลิเลืองฤทธิ์สุริเดช เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรวรรณิสา จีนกสิกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ด้านกัลยาณมิตรสมพิษ ทั้งสน และกัลยาณมิตรวิไลกูล โพชัยยา เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ปิดแผ่นทอง และสมโภชลูกนิมิตมหาสมบัติ โดยพระทวีศักดิ์ ทีปธรรมโม ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปิดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัติ ซึ่งลูกนิมิตมหาสมบัติจะถูกอัญเชิญไปประกอบพิธีประดิษฐานลูกนิมิต ผูกสีมาสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อน้อมบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี ณ วัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆ แด่พระภิกษุสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเดนมาร์กจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งงานบุญในวันนี้สาธุชนได้บุญ ทั้งการทำทานคือการได้ถวายไทยธรรม ใส่บาตร ได้รักษาศีลห้า เพื่อจะได้เป็นหลักประกันของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในภพชาติต่อไป และได้เจริญสมาธิภาวนา เพื่อจะได้เป็นผู้มีปัญญาสว่างไสว แทงตลอดในสรรพวิชา ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ